สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welcome to Cambodia Auto ช่องของคนรักรถยนต์ที่นี่เราจะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวตรงไปตรงมาและเจาะลึกทุกรายละเอียดของรถที่คุณสนใจอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Corolla Altis รุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานยอดนิยมที่มีการปรับโฉมใหม่อีกครั้งในปีนี้ Toyota ยังคงรักษาความเชื่อมั่นในด้านคุณภาพความประหยัดและการขับขี่ที่นุ่มนวลโดยในรุ่นใหม่นี้มีทั้งความเปลี่ยนแปลงภายนอกภายในรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจมากมาย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Altis 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่คมชัดเสริมด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้นบริเวณกันชนหน้าและด้านหลังได้รับการปรับแต่งให้ดูแข็งแรงและมีมิติที่ดีกว่าเดิมล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 17 นิ้วช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถอย่างลงตัว ในส่วนของภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ยกระดับคุณภาพวัสดุและการออกแบบเพื่อให้สัมผัสที่หรูหรามากยิ่งขึ้นคอนโซลกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้โอบรับกับสรีระและยังมีระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวารวมถึงไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Corolla Altis 2026 มีให้เลือกทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร และรุ่นไฮบริดใหม่ที่พัฒนาประสิทธิภาพให้สูงขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT รุ่นใหม่ตอบสนองได้ดีขึ้นและมีความเงียบมากขึ้นในขณะขับขี่ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงมากยิ่งขึ้นบนท้องถนนทุกสภาพ ระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของรถรุ่นนี้เพราะมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางระบบอ่านป้ายจราจรและระบบช่วยจอดอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันกล้อง 360 องศาและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อเสริมความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ทุกเส้นทาง สำหรับราคาคาดการณ์ของ Toyota Corolla Altis 2026 ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะไม่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้ามากนัก โดยจะเปิดตัวในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงต้นปีหน้า โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Altis 2026 ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ซีดานได้อย่างมั่นคงทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ขับสบายใช้งานได้ทุกวันและดูดีในทุกมุมมอง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Welcome to Cambodia Auto เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆและข้อมูลน่าสนใจจากวงการยานยนต์ก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ